กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นนกก็จะมาเล่นเกม Minecraft แมปกระโดด EP 2 ไปดูกันเลยนะคะว่า Minecraft มันจะสนุกแค่ไหนไปดูเลย เย้แล้วก็ไปเปลี่ยนแมปเป็นเอาชีวิตรอดก่อนเลยนะคะ สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทน ในการเล่นแมปกระโดดหันษา EP 2 ครับ เย้ โอเคค่ะ เราก็ไปเริ่มเล่นกันนะคะเป็นค่ะ เย้ โอเค โอเคค่ะเราก็เปลี่ยนมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็ไปเล่นกันเลยนะคะ มาดูกันก่อน เราไม่มีแอปเปิลทอง โอ้เล่นกันเลย น่าสนุกจัง ทำไมมันโดดไม่ได้ โอ้เรียบร้อยตายไปโอ้โห มันช่างจะยากอะไรตรงนี้ ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะมันจะขึ้นได้ตอนไหนคะเนี่ย แล้วก็จะไปสู่กลางป่าแล้วเนี่ย ไปกับเพื่อนๆ โอ้ ขึ้น ไม่ไปให้อะครับทุกคน เราจัดตอนที่เราไปได้แล้วนะคะไปเลยกันค่ะ โอเคค่ะเราก็ไปไม่ได้ถึงแค่นี้แล้วนะคะ เอ้ย เกือบ ตายอีกแล้ว แต่ตอนที่เราผ่านไอ้พวกนี้ไปได้แล้วนะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะเราก็ผ่านมาได้แล้ว เกือบตาย โว้ทุกคน ถ้าตกลงไป อีกนะ โอเคค่ะก็เรียบเลยนะ ฝนก็ตกได้ตกดีจังเลยเนี่ย ไปต่อเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่ได้ยินเสียงนะคะก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ามันแตกมาก โอเคค่ะไปต่อกันเลยนะคะ มีซอมบี้จะจอมกัดก่อนโลกมาหาโลกมาโลกมาโลก มาดิครับ นี่ นี่ ตีไม่ได้นี่ นี่ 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 แล้วก็นี่ เอ๊ะ มาดิ มาดิครับ ไปต่อค่ะ เล่นอยู่ที่สูงๆนะ เก็บตกชุบ ได้แล้ว เสียงแมงมุมอ่ะ มันอยู่ไหน จะโดนสกิลตันได้ ตัดคลิปไปก่อน โอเคค่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเรียบร้อยนะคะเราต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคนดูสิมันมืดแล้ว เราก็เกิดอะไรขึ้นมาได้สเกลตันก็ตายไปแล้วสกิปเปอร์มาแล้ว มันไม่ใช่เหรอ มองอะไรก็ตก นะ จะมองอะไรเหรอ ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะในคลิปหน้างำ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 กินแอปเปิลโดเบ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 นี่นี่นี่ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ นี่ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย โชคดีครับเย้